สายตาคนอยู่ในเมืองไทย เมียฝรั่งขี้นก ต้องมาลำบาก ต้องมาทำงานในต่างแดน ต้องเป็นขี้ข้าผัวฝรั่ง อันเว้าแท้ๆเถอะ คนที่พูดข้อนี้ชีวิตเจ้าดีปานใดนะคะ อันนี้พูดจากใจ ผัวไทยเราก็ทำงานหาเงินหาใช้นะทำกับข้าวกับปลาให้ผัวกินเนาะสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง ผัวฝรั่งก็เป็นแค่ผัวนะ เรื่องการทำงานเขาเรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองเนาะไม่ด้อยค่า ถ้าชีวิตวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมว่าคนทำงานเนี่ยเขาจะปลอดภัยในตัวเอง มีหลักค้ำประกันของตัวเอง ยืนอยู่ได้ในต่างแดนด้วย เขาเรียกว่างานการันตีตัวเองนะคะทุกคน มูลค่าของแต่ละคนเนาะมันอยู่ที่ความพึงพอใจของตัวเอง คนที่เขาโชคดีมีสามีเลี้ยงดูตลอดไป อันนี้คือบุญเขา บางคนเขาโชคดีแรกๆ พอสุดท้ายผัวฝรั่งเบื่อหน่าย เรากลายเป็นภาระหาแต่ภาระให้เขาเพราะครอบครัวทางเมืองไทย เขาเบื่อเขารำคาญเขาก็ทิ้งไป เราก็เอาเล่าความจริงมาเล่าสู่กันฟัง ว่าเป็นยังไง หลายๆคนไม่คิดไม่ฝันหรอกยามรักกันน่ะ ไม่มีใครคิดล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้าหรอกว่าจะเลิกลากันนะฮะ แต่สุดท้ายไปไม่ถึงปลายฝันอยู่กันไม่รอดนะ ก็เลิกลากันไปก็ต้องมาสู้ลุยต่อ แต่คนไหนที่ลำบากตั้งแต่เริ่มต้น พอรู้เลเวลสามี แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับตัวเอง สู้มาตลอดนะ ถ้าชีวิตต้องเลิกลากัน ก็ยืนอยู่ได้อย่างสบายด้วยลายลักษณ์หลักฐานก็คือเงินของตัวเองในต่างแดน พี่น้องขาและหนึ่งสิ่ง หลายคนมองว่าการทำกินทำอยากให้สามี มองเป็นขี้ข้าต้องทำความสะอาดบ้าน ต้องซักผ้ารีดผ้า ต้องทำกับข้าว อันนี้เจ้ามองเป็นขี้ข้าได้จังใด ในเมื่อผัวเขาหาเงินหาทองให้กินให้ใช้นะ เราไม่ต้องจ่ายค่าบ้าน เราก็ต้องปฏิบัติพัดวีในทางนี้ ฝรั่งบอกตรงๆเลยนะ เปรียบเทียบยายจ๋าไม่เปรียบเทียบทุกๆคนนะฮะ ฝรั่ง เนาะงานบ้านงานช่องเขาช่วยผัวช่วยเมียหมดเด้ผัวค่อยอ่ะ มันก็อยู่ที่เราอยู่ที่การเรียนรู้ เพราะคนไทยบางคนนะฮะ เข้ามาเนี่ยได้ทีว่าสามีให้เงินให้ทอง เราก็ทำเองทุกอย่างดูแลปฏิบัติเขาเรื่องการบ้านการช่องเนาะให้เขาประทับใจ เราไม่ได้ทำงานมันก็เป็นหน้าที่ของผู้หญิงไหมนะ อยู่ไหนมันก็ทำ จะเรียกว่าโอ้ฝรั่งเอาเมียมาเป็นขี้ข้าแล้วผัวคนไทยล่ะนะงานไร่ก็ทำงานกลางวันเงินก็ต้องหาเหมือนกัน แต่พอเย็นมาต้องมีพาข้าวแต่งให้ผัว เราก็ยังทำกันมาในชีวิตนะ เนาะณวันนี้กลับมองสายตาว่าดูแลผัวฝรั่งแบบนี้แล้วเป็นขี้ข้าฝรั่งมันบ่แม่นดอกเด้อพี่น้อง อันนี้ตอบตรงๆจากคอมเมนต์สายต่างและเอาความเป็นจริงของชีวิตมาพูดกันนะคะว่านี่คือชีวิตนี่คือครอบครัวถ้าเขาดูแลเราดีเราก็ต้องมีน้ำอกน้ำใจดูแลเขาการทำงานบ้านการทำกับข้าวกัดปลาซักผ้าซักผ่อนรีดผ้ามันเป็นงานของผู้หญิงอยู่แล้วแต่ถ้าล่าสามีเรามีน้ำใจช่วยมันก็เป็นความสุข ร่วมด้วยช่วยกันทุกกรณีไม่ว่างานนอกหรืองานในเงินก็ช่วยกันหากับข้าวก็ช่วยกันทำ เมียทำกับผัวล้างจานมันก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแต่ถ้าเราทำให้เขาสบายจนเคยตัวนะไม่เป็นไรหน้าที่ของเราถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขก็ทำไปแต่ถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราก็เหนื่อยนะเงินฉันก็หาใช้เอง ในบ้านฉันก็ทำคนเดียวเราก็ต้องรู้จักพูดรู้จักฝึกเขาตั้งแต่แรกที่มาอยู่นะ การประหลาะผัวเข้าครัวที่รักฉันทำอันนี้เธอมาชิมซิมันขาดอะไรฉันอยากทำอาหารฝรั่งเธอสอนฉันหน่อยให้เขายืนคู่มันก็เป็นสีสันของคำว่าคู่มันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าจะทำยังไงให้เขาได้ร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมกับครอบครัวของเราได้มันก็ต้องฝึกมาแต่ตั้งต้น แต่พอณวันนี้เรารู้สึกแย่เรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกเบื่อแล้วความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนใช้เพราะการกระทำของเราด้วย ยายจ๋าไม่เข้าข้างฝรั่งและก็ไม่เข้าข้างไทยก็พูดกันโดยตรง ในความเป็นจริงนะ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเรียนรู้มันใช้เวลาสะสมนานทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเราจะโทษเขาเพียงฝ่ายเดียวก็ไม่ได้การเราพูดไปแล้วเขาโมโหตอบกลับโอ้ไม่อยากมีปัญหาไม่พูดดีกว่า มันก็กลายเป็นการเก็บกดไม่เรียกว่าการแก้ไขเนาะเพราะเราพูดกับผัวไม่ได้แต่เราหยุดเองจริงๆแล้วเมื่อเกิดเรื่องระหว่างผัวและเมียสำหรับยายจ๋าเนี่ยเราจะโต้กันให้จบ พูดและเคลียร์ความรู้สึกของเราและให้เขาตอบออกมาในมุมของเขาข้อนี้โอเคเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเขาไม่ได้เราก็มาบวกลบคูณหารข้อนี้ได้โอเคให้เขาไปยกให้เขาไปข้อนี้ไม่ได้โอเคข้อนี้ได้เป็นของเรา ผัวเมียมันก็แค่นี้แหละหมัดต่อหมัดฟันต่อฟันรักกันชอบกันมีความสุขด้วยกันยามทุกข์สู้ไปด้วยกันนะยามไม่มีเงินไม่ใช่ว่าเราจะมาเพ่นหนีเขาทันที มันก็เนาะมันก็เป็นจิตสำนึกของแต่ละคนละพี่น้องค่ะอันนี้พูดในมุมของยายแล้วกันนะไม่ถูกใจใครขออภัยเพราะเราเอาความเป็นจริงมาแชร์กันนะความลำบากในต่างแดน ชีวิตน่ะต้องย้อนถามว่าเราอยู่เมืองไทยสบายกันหรอ ต้องใช้คำนี้ อยู่เมืองไทยไม่เคยทำเหรอ สิ่งที่เราทำอยู่เมืองนอกเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ทำเข้าใจเจ้าลำบากแท้ แต่สำหรับยายนะ บอกเลยมาอยู่นี่ มีผัวช่วย มีงานทำ มีเงินให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเหลือเขาบ้างเป็นบางครั้งคราว ภูมิใจที่ได้มาลำบากในต่างแดน และลำบากในต่างแดนนะ เราเคยทำรายวันเมืองไทย 300 บาท ทำงาน 300 บาทต่อวันนะ มาอยู่นี่ 300 บาทต่อชั่วโมง เจ้าขยันเจ้าก็ได้เงินหลายนะ เจ้าขี้คร้าน มันก็อยู่ที่ตัวเจ้านะ ความขี้คร้านถึงได้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความลำบาก แต่ถ้าเจ้ามองเป็นเม็ดเงินที่เราทำสะสม โอ้ แค่โมง แค่ทำความสะอาดชั่วโมงแค่ 300 อย่าไปดูถูกเงิน มีบาทรู้จักเก็บ 300 ถ้าเราเริ่มเก็บเราก็มีตังค์เป็นของเรา แต่ถ้าเราคิดว่าอยู่เมืองไทยเราทำงานออฟฟิศ มาอยู่ที่นี่เจ้าจะต้องทำงานออฟฟิศ อยู่เมืองไทยเป็นครู มาอยู่ที่นี่เจ้าจะเป็นครู ยากนะ เพราะทุกคนมาเมืองนอกเขามีภาษาของประเทศ เจ้าต้องมาเรียนรู้ใหม่ทุกอย่าง ยิ่งกับสามีนะ มันเป็นคนคนละประเทศ คนละประเพณี ตอนเขาไปเที่ยวเมืองไทยมันเป็นเวลาแห่งความสุขสั้นๆ เขาไม่คิด เขาไม่อิน เขาไม่ฟินอะไร สนุกจอยๆ แต่ชีวิตจริงมาอยู่ ตอนเขาเหนื่อย อารมณ์แท้ๆจริงของเขานะคะ ตอนเขาทำงาน ดินฟ้าอากาศเนาะ เราก็ต้องมายอมรับปรับมากมายกว่าจะอยู่ในประเทศเขาได้ และระหว่างสามีภรรยา ถ้าเอาแต่ปัญหาให้เขาแบก แล้วเราไม่คิดจะช่วยหางานทำเงินมาแบกรับภาระของเราเองนะฮะ แรงเขาไม่มีก็พังทลายกันทุกคู่ พี่น้องพินิจพิจารณา ถ้ามีสามีดี แรงเงินถึงนะ พาวเวอร์เขาได้ เขาไม่ให้เมียเขาทำงาน เขาก็รับผิดชอบทางเมืองไทยให้ แต่มันก็อยู่ในกฎเกณฑ์ที่เขาให้ใช้ ถ้าล้ำเกินหน้าเขาก็พูด มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แม่นบ่ล่ะ อันนี้เคลียร์กันแบบสดๆ จริงๆ สัมผัสกับฝรั่งที่นี้เลย ใครคิดเห็นต่างยังไง มาเสริมเติมกับยายได้นะคะ คำว่าขี้ข้า เพราะเราคิดไปเองหรือเปล่า ชีวิตเราดีกว่าเมืองไทยหรือเปล่า งั้นก็เปลี่ยนแลกใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ไว เอาให้สมดังใจเจ้าของเด้อ ขอให้สมหวังทุกประการ แต่สำหรับยายจ๋ามองว่ามันเป็นชีวิต ไม่ว่าเลือกผิดเลือกถูก เลือกมาเป็นผัวแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้ว เราก็ต้องไปให้สุด ไปหยุดที่อยู่กันไม่ได้ ก็แยกย้ายกันไป แค่นั้นแหละชีวิต